สวัสดีค่ะ Ribbon Chic เหรียญโปรยทานนะคะ วันนี้จะมาสอนวิธีพับเหรียญโปรยทาน แบบนี้นะคะ โบสลับสี เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันนะคะ ribbon ที่เจี๊ยบเลือกใช้นะคะ ก็จะเป็น ribbon เบอร์สอง เป็นตราดอกไม้นะคะ เนื้อมันค่ะ ส่วนสีนะคะ เพื่อนๆก็สามารถใช้สีไหนก็ได้ที่เราชอบนะคะ มาสี่สี ขั้นตอนแรกนะคะ เตรียม ribbon เบอร์สองนะคะ จำนวนสี่เส้น ตัดความยาวประมาณสิบสี่นิ้วนะคะ ตัดปลายแหลมทั้งสองด้านแบบนี้ค่ะ เริ่มเลยนะคะ นำ ribbon ทั้งสี่เส้น จับพับทบด้านสั้นเข้าไปที่ประมาณสี่นิ้วค่ะ แบบนี้นะคะ เอาสีใดมาก่อนก็ได้นะคะ เอาด้านสั้นขึ้นนะคะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง คล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม คล้องเส้นที่สองแบบนี้ค่ะ เส้นที่สี่ ลอดช่องที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ควักล้วงเส้นที่สามออกมาค่ะ แล้วก็ดึงล็อก ribbon นะคะ นำเหรียญหนึ่งบาทมาวางเลยนะคะ แบบนี้ ต่อไป เอาเส้นสั้นด้านบนนะคะ พับลงมาค่ะ เส้นสั้นขวามือพับไปซ้ายมือค่ะ เส้นสั้นด้านล่างพับขึ้นด้านบนนะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นสั้นซ้ายมือพับไปขวามือแต่ให้สอดล็อกด้านใต้ ribbon เส้นนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ กดบีบได้เลยนะคะ ได้แบบนี้แล้วพลิกกลับอีกด้านนะคะ แบบนี้ค่ะ เอาด้านสั้นนะคะ พับลงมาค่ะ ด้านสั้นขวามือพับไปซ้ายมือ ด้านสั้นเส้นล่างนะคะ พับขึ้นด้านบนแบบนี้ค่ะ เส้นสั้นซ้ายมือให้พับไปขวามือ แต่ให้สอดล็อกกับใต้ ribbon สีเหลืองเส้นนี้นะคะ กดบีบให้แน่นนะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วให้พลิกกลับอีกด้านนะคะ ต่อไปเราจะเริ่มจากเส้นสีเหลืองนะคะ บิด ribbon ไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ แล้วก็โค้ง ribbon มาแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้สอดเข้าตรงนี้ค่ะ แบบนี้ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวทำให้ดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ บิดม้วน ribbon ไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ แล้วก็บิด ribbon เข้าหาตัวเราค่อยๆโค้งนะคะ โค้งแล้วเอาสอดเข้า ใต้ ribbon สีเหลืองแบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึง ก็จะได้มุมแหลมแบบนี้นะคะ เราจะทำแบบนี้ทั้งสี่มุมนะคะ ต่อไปเส้นสีฟ้าค่ะ บิด ribbon ไปด้านหลังแบบนี้นะคะ จับปลาย ribbon บิดม้วนเข้าหาตัวเราค่อยๆโค้งค่ะ โค้งมาเข้าแบบนี้นะคะ ได้แบบนี้แล้วเราก็ดึง ค่อยๆดึงค่ะ จะได้สองมุมแล้วนะคะ ต่อไป มุมที่สามเส้นสีเขียว บิด ribbon ไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ แล้วก็บิด ribbon เข้าหาตัวเราค่อยๆโค้งมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ บิด ribbon แบบนี้ ค่อยๆดึง ได้แบบนี้นะคะ ค่อยๆดึงก็จะได้มุมแหลม มุมที่สามแล้วต่อไปมุมที่สี่ บิด ribbon ไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ เอานิ้วชี้ดันไว้นะคะ ค่อยๆอ้อม ribbon มาแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาสอดเข้าใต้ เส้นนี้เลย ต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่า ribbon เนื้อมันจะค่อนข้างแตกง่าย ต้องค่อยๆดึงนะคะ เราก็จะได้แบบนี้แล้วทั้งสี่มุม ค่อยๆดึงจัดกลีบนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ อ่า เจี๊ยบเริ่มจากเส้นสีฟ้าก่อนนะคะ จับ ribbon มาแบบนี้ค่ะ ค่อยๆ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเสียบตรงนี้ เอาใหม่นะคะ จับ ribbon มาแบบนี้ บิด ribbon แบบนี้ค่ะ แล้วก็เสียบเข้าช่องนี้เลย ใต้ ribbon สีเขียว ก็ค่อยๆดึง เอานิ้วชี้ดันไว้ด้วยค่ะ ก็จะได้ลักษณะนี้ กรีดแบบนี้นะคะ ต่อไปสีเขียวค่ะ จับ ribbon มาแบบนี้นะคะ บิดถอยหลังแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เอาปลายสอดเข้า เอานิ้วชี้ค่อยๆดัน ก็จะได้แบบนี้แล้ว ต่อไปสีชมพูนะคะ จับ ribbon แบบนี้ค่ะ บิดถอยอย่างนี้เลย แล้วก็เอาปลายมาสอดเข้าที่ใต้สีเหลือง แล้วก็ดึง เอานิ้วชี้ดันไปด้วยนะคะ ต่อไปเส้นที่สี่ค่ะ สีเหลือง จับ ribbon มาแบบนี้นะคะ บิดเอาปลายมาแบบนี้เลยค่ะ นิ้วชี้ดัน จัดกลีบอีกครั้งนึงนะคะ ก็จะได้แบบนี้แล้ว ต่อไปค่ะ เส้นยาวสีเหลืองนะคะ เริ่มจากเส้นด้านล่าง จับ ribbon แบบนี้นะคะ บิดม้วนขึ้นแบบนี้ค่ะ ให้บิดแบบนี้นะคะ เอาสอดเข้าที่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ ribbon จะโผล่มาตรงนี้นะคะ ribbon จะโผล่มาตรงนี้ เอานิ้วชี้ดันด้วยแล้วก็ดึง ดึงให้ปลายอยู่แค่เสมอตรงนี้นะคะ อ่า เสร็จแล้วเมื่อได้แบบนี้แล้ว ribbon ตัวนี้นะคะ ก็โค้งมาเสียบที่ช่องเดิม ตัวนี้ค่ะ ก็จะได้แบบนี้เอานิ้วดันไว้ ก็จะได้เป็นสองชั้นแบบนี้ค่ะ นี่เส้นสีเหลืองนะคะ ต่อไปเส้นสีฟ้าค่ะ เส้นนี้นะคะ บิด ribbon ไปด้านหน้าอย่างนี้ค่ะ แล้วก็สอดเข้าที่ใต้นี้ ribbon ก็จะโผล่มาตรงนี้ค่ะ แล้วเราก็ดึง ให้ปลาย ribbon สุดแค่ตรงนี้นะคะ ได้แบบนี้แล้วเอา ribbon บิด กลับลงค่ะแล้วก็เสียบลง แล้วก็ดึง ก็จะได้แบบนี้นะคะเหลืองกับฟ้าเสร็จแล้วต่อไปสีเขียวค่ะ บิด ribbon ไปแบบนี้ แล้วก็สอดเข้าช่อง ใต้สีชมพู แล้วค่อยๆดึงค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วก็เอา ribbon บิดม้วนลงมาที่เดิมค่ะ ค่อยๆดึงจัดกลีบ จะได้แบบนี้นะคะต่อไปเส้นสีชมพู บิด ribbon ไปแบบนี้ค่ะแล้วก็เอาเสียบเข้า ได้แบบนี้แล้วนะคะ เสียบ ribbon กลับลงมาที่เดิม ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวเราตัดปลาย ribbon กันนะคะ ใช้กรรไกรฟันโค้ง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเหรียญโปรยทานโบสลับสีนะคะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะตัวนี้ลายนี้ก็ ไม่ยากค่ะ ใช้ ribbon ไม่เปลืองด้วยนะคะ จบคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามนะคะแล้วก็กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้เจี๊ยบด้วยนะคะ แล้วก็หากมีข้อเสนอแนะสามารถเสนอแนะได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย